รู้สึกว่าจะมีปลาขึ้นน้ำมานะครับ ก็ เธอจอดตีหมายแรกเลยครับแล้วก็สภาพหมายก็นะครับติดคลองครับ พื้นที่ติดคลองเลยครับคลองอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็เป็นท้องนานะครับ ข้างๆน้ำอีกตัวเลย อยู่ใกล้ๆกัน เอ้า เหมือนจะมีลูกคอกด้วยนะครับ เฮ้ยปลาเดียวกัด อยู่วะน่ะ เอ้าอยู่เฉยเลย ลูกคอกอยู่ตรงข้างหน้านี่ ตัวกระป๋อยเดียวนะครับตัวเล็กมาก ตัวกระป้อยเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวปลดปล่อยนะครับ ตัวมันเนี่ยครับ เล็ก ที่สุดแล้วก็ผมก็ไม่ได้ตั้งใจไว้นะไม่คิดว่ามันจะอยู่นะครับมันอยู่ครับกล้องโอ้โห ไม่รู้มองเห็นไหมนะ ขับรถมานะไอไอน้ำนะจากรถคันอื่นนะครับเข้าเต็มเลย ก็นะครับตัวน้อยเดี๋ยวปลดแล้วก็ปล่อยเป็นนี่นะเพราะว่า มันเล็กจริงๆเม่นแคระนะก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าติดง่ายครับ ว่าติดง่ายครับ ก็โอเคครับผม นี่ ใหญ่แต่เช้า เบาๆเองอะ โอเคก็เดี๋ยวปลดปล่อยที่เดิมครับ ค่อนข้างที่จะแบบ ตอนแรกด้วยของวันนะครับ ของวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าจะเปียกครับวันนี้อากาศ โอ้ นี่ครับ เพิ่งหยิบมาใช้ สีนี้สีเขียวเขียวเข้มครับก็เพิ่งหยิบมาใช้ด้วยครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวลองตีต่อนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวตัดคลิปไป โอเคก็ เอาละ สั่งจะปล่อยไปตัวนะครับตัวกระป้อยนะครับเล็กก้ามากนะครับก็ ปล่อยให้มันไปโตกันก็มีลูกคอกครับลูกคอกผมใจผมก็อยากจะตกแล้วปล่อยนะครับมันจะกัดหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ลากปลามาแล้วก็ ปลามันอะไรไง เสียงดังครับ มันก็อาจจะทำให้ไม่กัดได้นะครับ ไม่น่ากัดแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ลากเฉียวฝูงลูกคอกมาเลยนะครับ ปลามันไซส์ไม่ค่อยโตนะครับ ไซส์เล็ก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ดูเหยื่อ โอ้ยพลาดเลย แล้วไม่ได้เอียงคันนะครับ คันมันตรงอยู่ครับ แต่ตัวนี้ไซส์ไซส์ได้เลย แดงว่าใหญ่ก็มีนะครับ อุ้ย ยังกัดอีกยังกัดอีกอืม เดี๋ยวจะสั่งสอนให้รู้จักเม่นแคระ เปลี่ยนตัวกัน เป็นเป้าหมายเฮ้ย เฮ้ยกัดกัดแล้ว อืม ตัวเล็กอีกแล้วครับผม ใช้ เอ้ยแต่ตัวนี้ตัวนี้ไซส์ได้นะครับ ไซส์สวยนะครับเพราะว่านี่ครับใหญ่กว่าเดิมอีกหน่อยนึง ก็ หมายเดิมนะรู้สึกว่ามันจะมีหลายตัวด้วยครับ ปลามัน ขึ้นมาจากคลองนะคลองนะ คือว่าปลาติดง่ายมากนะบอกได้คำเดียวว่าวัดติดง่ายแล้วก็ ปลากัดง่ายนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยอยากเอามาใช้นะเพราะว่า มันจะหมาน หมานทุกสีเลย ก็ เห็นผมใช้เหยื่อผมก็จะใช้เป็นบางสีไปครับเพราะว่า เหยื่อที่มาอยู่ในกระเป๋าผมเนี่ยก็มีไม่ค่อยครบนะครับบางทีก็มันพังอ่ะแล้วก็ผมก็เอามาใช้นะ ล่าสุดก็สีดำก็จะพังครับผมก็เอาตัวนี้มาใช้สีเขียวนะครับ ก็เนี่ยครับเหมือนเดิมนะครับวัดติดง่ายนะครับเห็นไหมก็เบ็ดสะบัดออกจาก body เลยก็นะครับลองดูนะครับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมก็ ฝากกด sub กดกระดิ่งนะครับผมก็ ช่องเล็กๆครับเกี่ยวกับทำกับการตกปลานะ ทำคลิปตกปลาครับผมก็เนี่ยครับหาตีตามหมายที่มันแบบ ธรรมชาตินะครับก็เข้ามาห่วงเราก็ตีได้นะ โอเคครับผมกับเม่นยางแคระ ตัวนี้ไม่ปล่อยนะก็เก็บบ้างปล่อยบ้าง โอเคครับผม สุดยอดครับผม